ก็เราจะมาให้ทุกคนเราจะมาสอนปั่นจักรยานนะ อันนี้นะคะเราให้ปั่นสองล้อแล้วก่อนแรก นี่เราก็ต้อง ก่อนแล้วก็เราต้องเอาเท้าดันก่อนแล้วทีนี้แล้วก็ค่อย
เอาวันนี้เราจะมาออกกำลังกายกันนะคะ
แล้วก็ทีนี้ก็เอาขาขึ้นนะคะแล้วก็
ปั่นจักรยานค่ะมีคนเดินออกกำลังกายนะคะ กำลังกายรอบบ้านค่ะ บรรยากาศ หมู่บ้านทรัพย์มั่นคงนะคะ อันนี้ปั่นจักรยานค่ะ
อันนั้นเดิน อันนี้ปั่นอันนั้นเดินนี่ อันนั้นปั่นอันนั้นเดิน พรุ่งนี้หยุดแล้วเหรอ
ปั่นดิปั่นไป
วันนี้วันศุกร์เหรอ
ปั่นไป
ปั่นไปก่อน พ่อรู้ขับรถซนน่ะ เจ้า
วิ่งเลย
แม่เราก็เข้าไป เดี๋ยวมาแป๊บ
ไอ้เขาเชียร์บอลกันวันไหนอีกอะ
ที่19
ถ่ายคลิปใหม่นะ เพราะเมื่อกี้หนูเรียกแม่ได้ยิน
ไม่เป็นไรหรอก
ถ่ายคลิปใหม่
ไม่ถ่ายอันนี้เลย ถ่าย8 นาทีนี่แหละ
ให้ปูตัดคลิปออกด้วย
อ่ะปั่นไปดิ
เหนื่อย
ขณะนี้นักกีฬากำลังเหนื่อยนะคะ นักกีฬากำลังพักผ่อนค่ะ ออกกำลังกายไป เล่นไป
มีแรง มีแรงแล้วก็ปั่น
เบอร์18ค่ะ
ก็ซิ่งไปเลย
เด็กตั้งใหม่
นี่ มาก่อน เดินไปฉายไป
เดี๋ยวจะมีนักกีฬามาอีก2คนนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ออกมาค่ะ
ใช่ค่ะ
นักกีฬาทรัพย์มั่นคงค่ะ
เราไปเล่น ย่าไม่ไปสนาม สนามก็มีนะสนามเด็กเล่น
จะได้แข็งแรง
ยกมือไว้ มันวิ่งหนูไม่ได้วิ่งหนูปั่น
ก็ปั่นด้วยวิ่งด้วย ปั่น
บ้า
ให้หวยรัฐบาล
ไอชูสปีดมาเร็วทุกคนเราได้ไอชู
อ๋อ
เดี๋ยวกูถูกมากูให้มึงเนี่ย
สปีดมาเร็ว มาลงใช้ speed diamond กันก่อน
กูโอนให้100เหรอ
เออเขาไ
ตอนนี้น้องเพลงกำลัง
บะบะบะ
อ้พี่อะไรเขาจะเอาเงินสดเขา
ทำงาน
บะบะ
เลยโอนให้
ฝีมืออยู่นะคะ
เบอเด
อวยเบอร์กู
บะบะ
น้องเพลง
นะ
บะบะเบอเด
กำลัง ตัดกระดาษทำงานฝีมืออยู่ค่ะ
เดเด งานฝีมืออยู่เฮ้ยใจใจใจเฮ้ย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 ทำไมว่าสวยจังอุ้ยว่าสวยมากๆเลยนี่เพื่อนวาดให้เหรอ
ตัวเอง
จริงหรือเปล่าไม่เชื่อ
ปริญญาก็ไม่มี
เฮ้ยไม่ถ่ายแล้วไป
66 บาทได้ไหม
ทำงานมีสิทธิ์ไหมคะ
เลยไป
ได้มึงโทรบาร์มาเลย
ไป
มีมันมีเศษอยู่นะ
ไม่ถ่ายแล้ว
เออ
พอเปล่า
โอ้ว้าวได้ speed diamond มา
นี่สิ
speed diamond
มันอาจจะออกเบิ้ลก็ได้66ไม่ใช่
หิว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 
เขาไม่เชื่อมึงแล้ว
อุ้ย speed diamond ได้ speed diamond มาเร็ว
ไปเชื่อตัวกูเอง
เลขใครเลขมันเหรอ
เออ
เลขไผเลขมัน
บุงบุงบุง
บอกคุณปู่โอนตังค์ให้แม่น้ำ 800
เด็ด
อืม
เอ็งให้ทายว่าพระไตรปิฎกแปลว่า พระตกบันได
พระตก
พระไตรปิฎกแปลว่าพระตกบันไดแม่
เออ
พระตกบันได หนูเคยเห็นนะแม่พาตกบันได
บ้าบ้าบ้า
เพื่อนหนูว่าใส่ชุดพระมาแล้วทีนี้มันก็ตกบันไดเฉย
อันนี้ลูกผีสิงนะคะ
อะไรผีสิงอะไรรูปคน
มันแทงไม่ได้ไอ้เลขพวกเนี้ยมันอั้น
เหรอ
แล้วคิดดูมันให้บาทละ90อ่ะ9779อ่ะมันไม่มีทางแทงได้หรอกแล้ว9779มันออกด้วย
เออ
งวดนี้ยังไงพ่อมั่นใจ9779 มากเลย
บางเว็บมันก็ไม่มีเลขอั้นนะอย่าง ไอ้อันนี้ก็ไม่มี
แต่เว็บเขาอ่ะไม่ไอ้เว็บมันไม่
บ้าบ้าบ้า
ไอ้โชค
บ้าบ้า
เอาเว็บเขาอีกเว็บนึงไปอันนี้ดิเว็บส้มอ่ะส้ม 777อ่ะโอนไวด้วย
อันนี้คือ น้องเพลงนะคะ
จ่ายจริงด้วย
อันนี้น้องเพลงตัวจริงค่ะ น้องเพลงตัวจริงค่ะ มีเขาด้วยนะคะ
จริงสวยจริง
อะไรข่าวอะไร ไม่ใช่เขา มันคือหูแมว ถ้าเป็นเขามันต้องเขาตั้งนานแล้ว
กว่าจะ8 นาทีย่าเมื่อย
ใช่แล้วยาจะเอาเมื่อไหร่ยาจะเอาเมื่อไหร่
ก็นี่ไง
ต้อง8 นาทีด้วยเหรอ
อืม สวยงามมากเลยเนี่ย
ไอ้นี่มันขี้แตกแล้วเนี่ย
อืม
ตอนนี้น้องเพลงกำลังวาดคู่เหมือนนะคะ คู่แฝดเหมือนค่ะ พร้อมด้วยหมา2 ตัว
แมวกลับมา
อาวาดอะไรคะบอกท่านผู้ชม
วาดชุดนักเรียนกับชุดลูกเล่น
ท่านผู้ชมคะ
ว่าไปทำอะไรคะ
หนูจะวาดไปให้เพื่อน
วาดให้เพื่อน
กำลังส่งยังแบสยังบ่อย เขากำลังประสบปัญหามากมาย มันเรากำลังส่งยังแบสยังบ่อย
ชุด นัก
เห็นจังไหมเรากำลังส่งยังแบสยังบ่อย
โอเค นักเรียน
พี่น้ำรีบหรือเปล่า น้ำ
ยังแบสดับโบ
ฝน นี่มันกี่นาทีอ่ะ นี่มันไม่ใช่4 นาทีเหรอ
อันนี้4 นาที
อ่ะ
อืมรวมทั้งหมด
ย่าหนูเขียนชุดนักเรียน
ชุดนักเรียนอ๋อชุดนักเรียนไหน
นี่ชุดนักเรียน
เขียนว่าชุดนักเรียนชุดไหน เขียนชุดผิด
อ้าวหนู
เขียน โดเด็ก ชุดลูกโดเด็ก
ชออุดอชุ
อ้าวชออุดอชุเหรอ
เปลี่ยนไหม
มันคือชอช้างไหม
ฮะ
มันใช่ชอช้างเหรอ
อันนี้ฝีมือน้องเพลงนะคะ ฝีมือน้องเพลงค่ะ สวยไหมคะผู้ท่านผู้ชม
เอา แล้วอันนี้ต้องเขียนตัวอะไรดอดิ
เขียนชอช้างค่ะ
ชอช้าง
สระอุ
สระอุ แล้วก็
แล้วก็โดเด็กค่ะ
โดดิชุด เสร็จแล้วเหรอ
เออ
ชุด
อ่ะชุดนักเรียนเขียนถูกไหม เขียนถูกค่ะอันนี้